สวัสดีค่ะ เลขเด่นดวงดีกับอาจารย์ศรีเมืองเอกนะคะ วันที่ 1 พฤศจิกาเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้าง ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ ดวงของท่านทั้ง 8 วัน อุเยอะเยปะชดะ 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 ซื้อตัวไหนขอให้ปะ ขอให้โดน ขอให้รวยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร จะได้จากอายุคุณแม่ พศเกิดคุณแม่ คุณป้าก็ได้ คุณอาก็ได้ ที่ท่านนับถือถ้าไม่มีแม่ หรือเจ้านายที่เป็นผู้หญิงก็ได้ ถ้าแม่เสียชีวิตแล้วก็อายุคุณแม่พศเกิด เลขบ้าน เลขบัตรทำงานที่เราแขวนที่เราไปสแตมป์แล้วก็เลขบ้านของคุณเองนะคะ ไปทำงานที่ไหนอยู่ที่ไหนนอนที่ใดให้เอาเลขบ้านตรงนั้นนะคะ เลขนั้นมี 3 มี 8 มี 1 3 ตัวมา 1 ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ 1 พฤศจิกาวันจันทร์โชคจะได้จากไหนอย่างไร โชคจะได้จากเลขที่ท่านคำนวณให้มันเด็ดให้มันเลือกให้มันดีๆ ชัดเจนพอคุณเขียนแล้วคุณฉีกทิ้งฉีกทิ้ง เลขตัวนั้นมันอาจจะออกก็ได้ ท้ายบัตรประชาชน บัตร ATM หรือบัตรคิวที่ท่านไปโรงพยาบาลไปธนาคาร จอดรถไปที่ไหนก็ได้หมด เลขที่บ้าน เลขรถ หรือเบอร์โทรศัพท์ได้หมด เลขเด่นนั้นมี 2 มี 1 มี 0 3 ตัวมา 1 ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร 1 พฤศจิกาโชคจะได้จากไหนอย่างไร 1 พฤศจิกาโชคเขาบอกว่าจะได้จากเลขรถ ถ้ารถมีหลายคันเลขรถคันไหนที่ไปเฉี่ยวไปชน เอาเลขคันนั้น ถ้าท่านไหนบอกไม่มีรถที่ท่านนั่งไปแท็กซี่รถโดยสารรถบินมอเตอร์ไซค์2แถว ท่านไปไหว้ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาก็จะได้เลขจากตรงนั้น แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของท่าน หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านซื้อมาใหม่ก็ให้เอาเบอร์นั้น เลขเด่นนั้นมี 7 มี 1 มี 8 3 ตัวมา 1 ตัวค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไร พุธกลางวันวันที่ 1 พฤศจิกา อายุคุณพ่อพศเกิดคุณพ่อลุงได้ เจ้านายได้ ท่านไหนไม่มีพ่อ พ่อน้าได้พ่อเลี้ยงได้นะคะ ที่ท่านนับถือ หรือคุณพ่อเสียแล้วก็ตอนที่คุณพ่อเสียชีวิต อายุฝาโลงพศเกิด หรือนางไม้นางตะเคียน บางบ้านมีนางไม้นางตะเคียนก็ลองขอดูเนาะบางบ้านใกล้วัดท่านไปมาก็ไปขอดูก็ได้ บางท่านซื้อกระเป๋ารองเท้าใหม่เสื้อผ้าหรืออะไรก็ตามจะมีเบอร์ของมันอยู่หรือราคาก็ลองติดไว้ โชคนั้นมี 4 มี 1 มี 2 3 ตัวมา 1 ตัวสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน 1 พฤศจิกาพุธกลางคืนโชคจะได้จากไหนอย่างไร โชคจะได้จากเจ้าที่เจ้าที่บ้านให้โชค จุดธูปสั้นก็เป็นตัวเลข จุดธูปยาวก็เป็นโค้งเป็นงอเป็นตัวเลขเช่นกัน ท้ายเบอร์โทรศัพท์อาจจะซื้อโทรศัพท์มาใหม่ก็ได้เนาะเบอร์ไหนที่ยังไม่ออกอาจจะมี2เบอร์3เบอร์ เลขนั้นมี1มี4มี9นะคะ3ตัวมา1ตัว สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพฤหัสบดีโชคจะได้จากอายุแฟนพศเกิดแฟนอายุตัวเองพศเกิดตัวเองแล้วก็จากเลขฝันฝันถึงคนเป็นไปถามเขาดูว่าอายุเท่าไหร่ฝันถึงคนตายก็เช่นกันนะเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นอะไรก็ตามก็ลองไปถามเขาดูว่าอายุเท่าไหร่ถ้าฝันผีบอกเจ้าที่บอกหรือใครมาบอกอย่าบอกใครเลขมันจะเคลื่อนโบราณบอกแบบนั้นเลขนั้นมี6มี8มี1 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์1 พฤศจิกาโชคจะได้จากไหนอย่างไรโชคจะได้จากการที่ท่านทำบุญช่วงนี้กฐินพระป่าเนาะกฐินทำบุญเท่าไหร่วันที่อะไรที่กฐินเขาจะทอดใครบวชพระวันที่เท่าไหร่อายุแล้วก็ทำบุญบ้านก็ซื้อเลขบ้านตัวเองก็ได้เช่นกันนะคะหรือท่านไปงานศพงานขาวดำอายุฝาโรงของคนที่เสียชีวิตแล้วก็อายุคุณแม่พศเกิดคุณแม่ก็ได้เช่นกันเลขนั้นมี5มี3มี1สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร1 พฤศจิกาวันเสาร์นะคะโชคนั้นจะได้จากเลขรถบางคนซื้อรถใหม่บางคนเพื่อนมาเที่ยวหาเอารถใหม่มาโชว์หรือท่านไปตามถนนหนทางเห็นรถใหม่ป้ายแดงก็ลองดูก็อย่าลืมรถของตัวเองนะไม่มีใหม่ก็รถเก่านั่นแหละค่ะนะคะก็พูดไปตามตัวเลขของลูกเต๋าเนาะแล้วก็เลขบ้านบ้านเก่าบ้านใหม่อันนี้ได้หรือเลขเก่าที่ท่านตามยังไม่ออกเลขเด่นนั้นมี1มี9มี2 3ตัวมา1ตัวรู้สึกว่าทุกวันจะมีเลข1ติดเลข1มาแรงมากเนาะเลขเด่นที่อาจารย์ศรีคำนวณข้างบนเด่น3เด่น1รอง4ดับ0ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มานะเลขดับของอาจารย์ศรีนะคะข้างล่างเด่น8เด่น5รอง2ดับ1ชนเด่นมีโอกาสมาแล้วก็ไม่มาเช่นกันนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามอาจารย์ศรีใน YouTube ถ้าฝันตีไม่เป็นเอามาลงใต้ YouTube อาจารย์จะแปลให้ขอบคุณที่โทรมาดูดวงเปิดดวงกับอาจารย์นะคะ300ถามได้ทุกเรื่องนะคะ99 2คำถามแถม1คำถามนะคะ49 บาท1คำถามแถมอีก1คำถามก็เป็น2เนาะก็ขอบคุณที่ท่านแชร์ไปให้เพื่อนขอบคุณที่ตามอาจารย์ไปในเพจในกลุ่มปิดไปให้อาจารย์ทำคู่โต๊ดยินดีนะขอบพระคุณมากค่ะขอให้รวยขอให้รวยไปด้วยกันกับอาจารย์ศรีนะคะขอบคุณค่ะ